ว้าว คือใครมาจอด สองสาม เต็มมันจะ
เป็นเหมือน คล้ายเป็นบ้านน่าจะเป็นบ้าน
ได้เหรอ ตัวเล็กๆเลย
ได้เยอะไหม
เยอะ
ถ่ายกล้องไปดูกันละกัน
นี่ไงรูมัน
เยอะกว่าอีก ตอนขับรถไปไกลอ่ะ ตอนขับรถ
ตรงนี้ก็เป็นทะเลพี่ภูนี่เราก็จะออกทะเลไปหรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้ภูผามาเพิ่งฝั่งทองไปดูกันเลย
นี่ก็มีค่าขึ้นรถคนละ8 บาท
ใช่
3 คนเป็นเท่าไหร่
มาตรงนี้สิ โอเคใกล้เลย เย็นมาก
เย็นเปล่า
ใช่เย็น โอ้พ่อมีที่จอดร้ถตรงนี้ด้วยนะ
โอ
แต่มันเต็มอ่ะ
อ๋อ พี่ภูเคยมาไหม พ่อเคยมาแล้วนะครั้งหนึ่ง
แต่ยังไม่เคยมายังไม่เกิด
ใช่ภูผายังไม่เกิดเลยนะ
แต่ยังไม่เคยมาแต่เคยมาครั้งแรก
เต้นนะ อะไร
ฝุ่นนี่
อ๋อ อันนี้เขาทำใหม่ใช่ไหมพี่ ใช่มันเป็นพวกดินพวกนี้ใช่ไหมเมื่อก่อน
ตอนที่เรามา หายังไม่เกิดเลย
อืมตอนนั้นพ่อมามันยังเป็นทางยังเป็นดินอยู่เลย โอเคถึงแล้วไปลงไป
พ่อตอนเกิดไม้ไม่เป็นดินแล้วบอก
ไม่ตอนนั้นพ่อมามันยังเป็นดินไงเขายังไม่ทำ ปูนอันนี้เลย
อ๋อ
ใช่
ตอนขันยังไม่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เขามีของขายได้ไง
นี่พ่อ
อ๋ออันนี้ก็มีเรือใครจะขึ้นเรือขึ้นได้ไง
อือฮึ
เนี่ยนั่งเรือ
เหมือนพ่อเลยอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ย
ใช่
สีดำเหมือนกัน
อ๋อมีขึ้นเรือด้วย
อุ้ยกางเกงก็เหมือน
อืม
หนูรอตรงนี้ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่ภูอ่ะ
แม่อันตอนตรงไหนที่เป็นจอดรถ
อ๋อจอดรถมันไม่มีอ่ะลูก นี่ไงเราไปจอดรถตรงไหนเราไปจอดรถตรงนี้เปล่า อ่ะ เราไปจอดรถตรงนี้แล้วเราก็ขี่รถมาเห็นไหมขึ้นสามล้อมา
เนี่ยคันนี้ใช่ไหมมัน เว้นจอดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต่อไป ลูกพ่อ
3 คนครับ
ทำมา
สนใจนั่งเรือกันได้นะครับเรามีเรือนำเที่ยว
ไปสามคน
มา3ก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ จะขึ้นเรือเราเหมาเรือไปจะได้ไม่ต้องรอกันนะครับทุกคน
เจ๊ สีดำสีดำ สีดำเหมือนกันเลย
ไปพี่ภูเอาใส่เสื้อชูชีพลูก
พ่อมันมีที่จุดหมายให้ดูด้วยอ่ะ
ใช่
อยู่ตรงนู้น ถ้าเราไปไหนต้องดูแผนที่
โอ้
ถ้าเราเลือกไปทางไหนต้องดู
ทำไม
มีไหมให้เล็กป่ะ
แผนที่ อือฮึก็คนใส่กันนี้ได้ด้วย
เขาจะมีเรือให้ขึ้นนะครับทุกคนค่าเรือก็คนละ 50 บาทใครจะเหมาเรือไปก็204
พ่อ มันไม่มี
คน ไปพี่ภู
จื้อจื้อจื้อ
ระวังนะ
เว้ย
ได้ไหมให้แม่อุ้มอ่ะ
ก็หน่อยนะครับตัวนี้
ได้ไหมพี่ภู
ค่ะ
เอ๊
เสื้อมันใหญ่ใช่ไหม
ไม่มีให้เด็กเลยมีแต่น้ำเปล่า
นี่ไงบ้านร้าง100 ปีเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
แม่
นี่ไงสะพานข้างหน้านี่ไง
อืม
มีอยู่หลังเดียว ไม่มีใครสร้างใครเลย
พื้นที่3,200 ไร่มีหลังเดียวเนี่ย
พื้นที่ 3,200 ไร่มีอยู่
อืม
บ้านหลังนี้หลังเดียว
อันนี้ตัวเงินตัวทองครับ
พี่ภูเห็นเปล่า ตัวเงินตัวทองอ่ะเห็นเปล่า
นั่นไงนั่นไงนั่นว่ายน้ำอยู่นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เห็นไหม เห็นยัง
ตัวไหน
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองไง
อันนี้เขาทำอะไรอะคะ
อันนี้หอยนางรม
หอยนางรม นี่ไงพี่ภูหอยนางรม
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่น
ตัวเล็กๆเห็นไหมนั่น
ตัวแดงๆอ่ะใช่ปะ
เนี่ยก้ามแดงๆอ่ะ
ข้ามแดงๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ย
หนูเห็นเปล่า
ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า
จะอยู่ข้างหน้ามากนะหน้า
นี่ไง
เต็มเลย
แดงๆสีแดงเต็มเลยครับ
เห็นไหมแดงๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมน่ะแดงๆอ่ะ
<laughs> ยังไม่
เห็นไหม
ยังไม่เห็นเนี่ย
<laughs> ไม่เห็น
เห็นไหมแดงๆอ่ะ
เนี่ยม องที่ขวดด้วยครับมองข้างบนนะครับ
พี่ฟูมองเห็นไหมหนูมอง
เห็นไหมแดงๆอ่ะเห็นไหมพี่ภูเห็นยังเนี่ย
สีแดงเต็มเลยเนี่ย ตัวเล็กๆเลย
ได้เยอะไหม
เยอะ มาถอดได้ป่ะถอดแล้วนั่งกับแม่ไหมล่ะ
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ตัวเล็กอ่ะ
โอ้น้ำมันลงนะพี่ภูดูดิ
ฮะ
น้ำลง
อ้าว
กระโดดได้ไหมเอาหนึ่งสองชึบ
เออ
ดูปูดูปู อันนี้ปูนะปูลมที่หนูจับอยู่พัทยาน่ะนี่รูมันรูมันรูมัน
ตัวเล็กๆนะครับ
นี่รูมัน น้ำมันลงน่ะเห็นไหม เนี่ยน้ำมันลงเรามาเดินได้
ตอนขับรถไปไกลอ่ะจะอ้วกไปตอนขับรถอยู่ตรงนู้นตอนขับ
อะไรนะ
ถึงนี่แล้วนะแต่จะอ้วกแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเขาก็พาน่าจะกลับไปคืนมั่งแล้วก็เดินดูป่า ทุ่งโป่งทองไงเดี๋ยวพ่อพาเข้าไปดู นี่เนี่ยปู
ยังไม่เคยไปเลย
เนะเดี๋ยวพ่อพาไป
ตอนที่ยังไม่คลอดมาใช่ไหม
ใช่
ไหนปู
โอ้มันปูมันตัวเล็กที่ปูไม่เห็นมันหรอกเห็นไหม เห็นปูไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไง โอ้ตรงนี้ก็เป็นทะเลพี่ปูตรงนี้เราก็จะออกทะเลไปหรือเปล่า
ใช่ตอนเนี่ย มันไปแล้วเนี่ย
ฮะ
มันไปแล้ว
ไปยัง ไปยัง ไปยัง
ไป
ไป
ไปที่
ขึ้นข้างๆเลยปะ
เอาขึ้นมาเลย
ก้าวขึ้นไป และ
อยู่ตรงนี้เลย
ดึงเรือแล้วดึงเรือเข้ามาแล้ว
เรือ
<laughs> ดึงเรือมาแล้ว เดี๋ยวตอนน้ำมันขึ้นอ่ะมันก็ขึ้นหมดเลยนะพี่ภูตรงเนี้ย เห็นไหมตรงดินตรงอะไรอ่ะ
แต่
ใช่น้ำมันขึ้นหมดเลยตรงเนี้ย
ถ้าน้ำขึ้นตรงเนี้ยเราจะเดินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เราต้องใช้เรือเท่านั้น
น่าจะขึ้นตอนไหนตอนช่วงเย็นๆมั้ง
น่าต้องให้ พี่ต้องให้อันนี้ให้มันออกมาก่อน ถึงถ้า คนข้ามไม่ได้ต้องเอาเรือเข้าใช่ไหม เราไปชมเรื่องเมืองทองไปเลยกันครับ บ๊ายบาย
A few moments later.